ณ โรงเรียนแห่งหนึ่งในช่วงเวลาหลังจากที่รวมตัวกันเคารพธงชาติ ผอ.ศิระ ผอ.คนใหม่ของโรงเรียนนี้ได้ออกมาแนะนำตัวกับทุกคนในโรงเรียน เขาเพิ่งได้เข้ามารับตำแหน่งผอ.หมาดๆหลังจากที่ผอ.คนเก่าลาออกไปด้วยเหตุผลบางอย่าง ตัวผอ.ศิระนั้นยังดูหนุ่มและยังดูดีท่าทางไฟแรง หลังจากการรวมตัวหน้าเสาธงครูพึ่งที่มีตำแหน่งคล้ายๆกับหัวหน้าครูของโรงเรียนก็เข้ามาพูดแนะนำตัวกับต้อนรับผอ.ศิระและได้พาเขาเดินดูภายในโรงเรียนพร้อมกับแนะนำสถานที่ต่างๆภายในโรงเรียน
เฮ้ย พวกแกว่าผอ.คนใหม่จะเป็นยังไงวะ จะเป็นแบบผอ.คนเก่าหรือเปล่า ก็ดูจากหน้าตาแล้วก็เป็นคนดีอยู่นี่หว่าท่าทางจะใจดีเรียบร้อยด้วยนะ โอ้ย เดี๋ยวนี้คนหน้าตาดีๆเชื่อได้ที่ไหนกัน ยังไม่ทันจะแก่เลย ก็ได้เป็นผอ.แล้วดูดิ ข้าว่าต้องมีอะไรเบื้องหลังแน่ๆเลย
เอก พีท และเผ่าสามตัวแสบประจำโรงเรียนมานั่งรวมตัวกันเมาเรื่องของผอ.คนใหม่แต่ว่าทั้งหมดก็ต้องตกใจเมื่อมีเสียงดังแทรกเข้ามาผอ.คนใหม่จะมีดีหรือไม่ดีครูก็ยังไม่รู้หรอกนะแต่ที่พวกเธอกำลังโดดเรียนอยู่เนี่ยมันไม่ดีแน่ๆแหละ กาลเวลาเป็นสิ่งที่พิสูจน์คนผลปรากฏออกมาว่าผอ.ศิระจะเป็นผอ.ที่ดีจริงๆเขาเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสทักทายทั้งนักเรียนและครูทุกคนอย่างเป็นกันเองอยู่เสมอและทำงานในฐานะผอ.อย่างขยันขันแข็ง
นี่ครูพึ่ง คุณไปทบทวนโครงการส่วนนี้ใหม่อีกทีหนึ่งนะ ผมว่ามีบางจุดที่ยังไม่โอเค
ผอ.ศิระจะคอยรับฟังข้อเสนอต่างๆเพื่อการพัฒนาโรงเรียนจากพวกครูอีกทั้งยังไม่ยอมให้มีการยักยอกโกงกินแม้แต่น้อยทุกอย่างต้องโปร่งใส แต่ผอ.ศิระก็มีวิธีจัดการแบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นไม่ได้บอกตรงๆแต่แสดงให้เห็นว่าเขาจะไม่ปล่อยเรื่องที่ไม่ชอบมาพากลให้ลอดสายตาเด็ดขาดผอ.ศิระได้ตรวจเอกสารโครงการพัฒนาโรงเรียนของผอ.คนเก่าก็พบว่ามีการยักยอกและปลอมแปลงเอกสารอยู่หลายส่วนทำให้เขาต้องทำงานล่วงเวลาเพื่อตรวจสอบทุกอย่างให้เรียบร้อย ลุงกรภารโรงที่ทำงานในโรงเรียนแห่งนี้มานานเห็นห้องผอ.เปิดไฟอยู่จึงได้เข้ามาเห็นผอ.ศิระจึงได้ขอรออยู่เป็นเพื่อนและเตือนด้วยความเป็นห่วงว่าผอ.ศิระจะทำงานหนักเหนื่อยเกินไป
เมื่อตอนกลางวันผมเห็นลุงกรณ์มีคุยเสียงดังกับนักเรียนกลุ่มหนึ่ง มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ อ๋อไม่มีอะไรหรอกครับผอ.พวกตัวแสบน่ะชอบเข้าไปเล่นกันในตึกเรียนเก่านะครับตึกมันก็โทรมแล้วผมก็กลัวเป็นอันตรายแถมยังมีข่าวลือเรื่องผีด้วยเด็กๆก็ชอบเข้าไปเล่นกันนะครับ
ผอ.ศิลาได้ยินอย่างนั้นเลยเข้าไปสำรวจตึกเรียนเก่าพร้อมกับลุงกรในคืนนั้นเลย พอตอนเช้าผอ.ศิลาก็ได้จัดตั้งโครงการที่จะรื้อตึกเรียนเก่าและสร้างตึกเรียนใหม่ซึ่งก็ได้มีการปรึกษากับครูพึ่งและครูคนอื่นๆก่อนที่จะมีการประกาศขอรับบริจาคจากผู้ปกครองของนักเรียนเพื่อสนับสนุนทุนโครงการ ด้วยพฤติกรรมที่ผ่านมาของผอ.ศิลาทำให้ทั้งผู้ปกครองและนักเรียนเชื่อใจจนมีการบริจาคเข้ามากันเยอะ แม้แต่เด็กแสบทั้ง3ก็ยังสนับสนุนถึงแม้ว่าจะมีบ่นกันบ้างก็ตาม
ต่อไปนี้ก็จะไม่มีตึกให้พวกแกสุมหัวกันแล้วนะเสียใจด้วยล่ะ แหมลุงกรณ์ไม่เห็นต้องมาประชดกันแบบนี้เลยนี่นะถึงแม้ว่าจะไม่มีตึกเก่าแต่ว่าพวกผมน่ะก็ยังมีที่อื่นอีกเยอะแยะเลย ใช่ตอนนี้พวกผมน่ะก็ให้พ่อแม่บริจาคด้วยนะพวกเราจะได้มีตึกเรียนใหม่สักทีนะ ใช่แล้วล่ะเห็นปล่อยทิ้งร้างมาตั้งนานแล้วไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลยเห็นพวกผมเป็นแบบนี้เนี่ยแต่ก็คิดถึงโรงเรียนเหมือนกันนะ
แต่ทว่าเมื่อมีการโอนเงินบริจาคเพื่อรื้อตึกเก่าสร้างตึกใหม่กันเรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นจำนวนเงินมหาศาลผอ.ศิลากลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยทั้งพวกครูและผู้ปกครองต่างก็ตกใจและสับสนอลหม่านกันใหญ่หลายคนเริ่มคิดว่าจะเกิดเรื่องเหมือนกับตอนผอ.คนเก่า ทำให้ผู้ปกครองหลายคนเริ่มโมโหและจะเอาเรื่องครูพึ่งกับพวกครูก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้ใจเย็นๆและหาตัวผอ.ศิลาให้เจอ แต่แล้วก็ปรากฏว่าครูพึ่งกับลุงกรได้ไปพบว่าผอ.ศิลายังทำงานอยู่ในห้องทำงานมาตลอดโดยไม่ได้ออกไปไหนทำให้ทุกคนต่างก็โล่งอกและรู้สึกผิดที่เข้าใจตัวของผอ.ศิลาผิดไป
ผอ.ครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับผมเห็นว่าผอ.ยังไม่ออกจากห้องสักที ลุงกรณ์ไม่ต้องเป็นห่วงผมสบายดี แต่ยังไงให้ผมเอาข้าวไปให้ไหมครับผมว่าผอ.น่าจะได้พักผ่อนสักหน่อยนึงครับ อย่าเข้ามาเลยครับเดี๋ยวผมไม่มีสมาธิทำงาน
แต่ยิ่งเวลาผ่านไปเรื่องก็ชักมีอะไรแปลกๆมากขึ้น เพราะว่าผอ.ศิละไม่ได้ออกมาจากห้องทำงานเลยทั้งกลางวันและกลางคืนเข้าไปใกล้ก็จะได้ยินเสียงทำอะไรอยู่ข้างในห้องผอ.ตลอดเวลา จนเริ่มมีข่าวลือแปลกๆเกิดขึ้นไปทั่วโรงเรียนไม่มีใครกล้าเข้าไปเฉียดใกล้ห้องผอ.ส่วนพวกเอกพีและเผาที่ยังแอบเข้ามาเล่นในตึกเรียนเก่าที่ยังไม่ถูกรื้อก็เห็นลุงกรเข้ามาทำอะไรลับๆล่อๆที่ตึกเรียนเก่า ด้วยความสงสัยสามเด็กแสบเลยแอบตามลุงกรก็เห็นลุงกรออกจากตึกเรียนเก่าเข้าไปในห้องผอ.ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปก่อนที่จะเดินออกมาด้วยท่าทางแปลกๆ ด้วยความสงสัยที่ทวีคูณขึ้นสามตัวแสบเลยแอบซุ่มดูจนเวลาผ่านไปจนเริ่มมืดไม่มีใครเหลืออยู่ในโรงเรียน ก็ปรากฏว่าผอ.ศิละได้ออกมาจากห้องแล้วเดินไปที่ตึกเรียนเก่าพวกสามแสบจึงแอบตามไป แต่ระหว่างทางไปที่ตึกเก่าทั้งสามแสบก็เจอครูพึ่งที่เป็นเวรจับได้ ทั้งสามคนเลยเล่าเรื่องที่เห็นให้ครูพึ่งฟังแล้วบอกว่าผอ.ศิละมีท่าทางแปลกแล้วเดินเข้าไปในตึกเก่า ครูพึ่งกับเด็กนักเรียนทั้งสามเลยเดินเข้าไปในตึกเรียนเก่าด้วยกัน แต่เมื่อเข้ามาในตึกเรียนเก่าทั้งหมดก็ต้องเห็นภาพที่น่าตกใจ เมื่อผอ.ศิละกำลังทำท่าจะทำร้ายลุงกรจากด้านหลัง เด็กแสบที่แอบมองอยู่ทั้งสามคิดจะเข้าไปขวางแต่แล้วทั้งหมดก็ถูกผลักออกมาจากที่หลบจนล้มกลิ้งกันไปกับพื้นทำให้ผอ.ศิละเห็นตัว คนที่ผลักทั้งสามออกมาก็คือครูพึ่งนั่นเองทั้งสามถูกไล่ตอนให้ไปรวมกับลุงกรที่ท่าทางบาดเจ็บอยู่ ปรากฏว่าความจริงแล้วครูพึ่งกับผอ.ศิละรู้จักกันมาก่อนและวางแผนที่จะยักยอกเงินก้อนใหญ่ของโรงเรียนตั้งแต่ต้น ตอนแรกก็มีการวางแผนร่วมกับผอ.คนเก่าแต่ดันทำแผนแตกให้คนจับได้จนต้องโดนไล่ออกไป ครูพึ่งกับผอ.ศิละเห็นว่าทั้งลุงกรทั้งสามเด็กแสบมาสงสัยวุ่นวายก็เลยคิดจะจัดการกับทั้งหมดในตึกเรียนเก่านี่ แต่ในขณะที่ครูพึ่งจะเข้ามาจัดการกับทั้งหมดเธอก็รู้สึกถึงบางอย่างแปลกๆเคลื่อนไหวอยู่ที่ด้านหลัง อยู่ๆท่าทางของผอ.ศิละก็เปลี่ยนแปลงไปไม่ใช่แค่ท่าทางแต่เป็นรูปร่างของเขาที่เปลี่ยนไปอย่างน่าสะพรึงกลัวใบหน้าของผอ.ศิละเริ่มยืดยาวออกมาเหมือนกับตะกวดผิวหนังมีเกล็ดเหมือนกับสัตว์เลื้อยคลานผอ.ในร่างตะกวดได้คว้าร่างของครูพึ่งที่ยังตื่นตกใจไว้ในมือก่อนที่จะบีบจนตายในชั่วพริบตา ทั้งสามแสบและลุงกรรีบฉวยโอกาสนั้นรีบหนีออกมา ลุงกรได้เล่าว่าผอ.ศิละถูกผีตะกวดสิงในตอนที่ผอ.ศิละกับลุงกรเข้ามาสำรวจในตึกเรียนเก่านั้นบังเอิญได้เจอกับศาลเก่าโบราณซ่อนอยู่ใต้พื้นตึกเรียนและหลังจากนั้นผอ.ศิละก็เริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปอย่างที่ทุกคนรู้กัน ลุงกรได้ไปค้นจากเอกสารเก่าในห้องสมุดจนเจอเรื่องเล่าของผีตะกวดในพื้นที่แถวนี้ในสมัยก่อนก่อนที่จะสร้างโรงเรียน ว่ากันว่าผีตะกวดนั้นจะเข้าสิงคนที่โลภและสร้างความเดือดร้อนมาแล้วหลายครั้ง ลุงกรก็พยายามหาทางที่จะไล่ผีตะกวดออกจากตัวผอ.แต่ว่ามันก็ไม่ทันการ ทั้งหมดพยายามหนีจากผอ.ศิละในร่างผีตะกวดแต่ทว่าก็สายเกินไปผอ.ศิละได้คว้าเอาร่างของลุงกรเอาไว้ได้และชะตากรรมของลุงกรก็คงจะไม่ต่างกับครูพึ่ง แต่ในตอนนั้นเองผอ.ศิละกลับได้กลิ่นเหม็นน้ำมันฉุนขึ้นมาจนต้องหยุดชะงัก ลุงกรได้ใช้น้ำมันราดตัวเองและราดน้ำมันที่เหลือใส่ผอ.ศิละพร้อมกับจุดไฟแช็กขึ้นมา
ผมทำงานที่โรงเรียนนี้มา40 ปีแล้ว ผมจะไม่ให้ใครมาทำร้ายโรงเรียนที่ผมรักอีก
ไฟได้ลุกท่วมร่างของทั้งสองอย่างรวดเร็วพร้อมกับลามจนลุกไปทั่วทั้งตึกเรียนเก่าจนกลายเป็นกองเพลิงขนาดใหญ่ท่ามกลางความมืด เอกพีทและเผาที่ได้ลุงกรยอมสละชีวิตถ่วงเวลาจนหนีออกมาได้ได้แต่ยืนมองเปลวไฟที่ไม่มีทีท่าจะสงบลงโดยใบหน้าที่นองไปด้วยน้ำตา สุดท้ายความเลวร้ายก็ถูกเปลวไฟในคืนนั้นกลืนไปจนหมดสิ้นพร้อมกับสิ่งที่ถูกปิดบังเอาไว้เปิดเผยออกมา ทั้งแผนการยักยอกโกงกินของครูพึ่งและผอ.ศิละได้ถูกเปิดเผยออกมาจนหมด เอกพีทและเผ่าที่ถูกดึงเข้ามาพัวพันได้แต่ภาวนาว่าขอให้ครั้งต่อไปจะไม่เกิดเรื่องแย่ๆขึ้นกับโรงเรียนของพวกตนอีก